รวยรวยรวยระเบิดเถิดเทิงขายดีกระเจิดกระเจิงรวยระเบิดเถิดเทิงเพราะมาขายออนไลน์ขายออนไลน์ในยุค ห้าจี ชีวิตดีดีเงินเข้าบัญชีทุกวันเลย เงินเข้ารายวันเข้ารายชั่วโมงเข้ารายนาทีชีวิตดีดีตั้งแต่มีออนไลน์
ครับนักโปรโมทแอปมีตังทุกท่านและก็ ทีมงานของผอ.มานิส สลางสิงห์นะครับ ที่มีความมุ่งมั่นที่จะ ออกจากความยากจน อยากปลดหนี้ อยากมีเงินมีทองไปดูแลครอบครัวไป ดูแลคุณพ่อคุณแม่พระอรหันต์ในบ้าน หรือบางคนก็ปรารถนาที่จะเอาเงินไปทำบุญนะครับ หลังจากเราได้สมัครหรือลงทะเบียนฟรีเข้ามาแล้วนะครับ และบางคนก็ได้ตัดสินใจอัปเกรดตัวเอง จนได้ เป็นตำแหน่งแรกของมีตังก็คือตำแหน่ง เอ เอส นะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ เทคนิคเช้านี้ที่จะแนะนำก็คือการขอเข้ากลุ่มหางานต่างๆนะครับ เช่น เราจะเข้า ขอเข้ากลุ่มอะไรบ้าง เราก็แค่พิมพ์คำว่าหางาน แล้วก็เว้นวรรค ระยอง คน คนจะจะมีสมาชิกเยอะนะครับ หางานระยอง จากนั้นก็กดปุ่ม Enter เราค้นที่ Facebook ของเราเลยนะครับ ให้เราไปดูตรงที่เขาเขียนไว้นะครับ ที่เขียนคำว่ากลุ่ม ให้เลือกตรงกลุ่มนะครับ ตรงกลุ่ม ตรงเพจนี้เราไม่ต้องเลือก เสร็จแล้วก็ขอเข้ากลุ่มโดยกดปุ่มนี้ ปุ่มรูปคนนี่ครับ นะกดปุ่มนี้ อันนี้ผมเข้าไปแล้วนะครับ ถ้ายังไม่เข้ามันจะยังไม่บุ๋มแบบนี้ กดเข้าไปเลยครับ กลุ่มที่ผมแนะนำให้นี่คือกลุ่มหางานระยองนะครับ หลังหลังจากเราเข้าเป็นสมาชิกได้แล้ว บางกลุ่มเขาจะรับอัตโนมัติ เราก็สามารถที่จะโพสต์เนื้อหาได้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเรานะครับ โดยเอาคอนเทนต์ คอนเทนต์ที่ผมให้ หรือคอนเทนต์จากอินเทอร์เน็ต หรือจากกลุ่มเรียนรู้ของมีตังเอามาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาโพสต์เลย คุณคิดอะไรอยู่กดเข้าไป ขั้นแรกไปหาวิดีโอก่อนครับ วิดีโอที่ผมส่งให้ทางไลน์นะครับ มีเยอะเลย อ่ะแล้วเราเราจะมาโพสต์กันดูว่ากลุ่มนี้โพสต์เสร็จแล้วเนี่ย แอดมินเขาจะอนุญาตอัตโนมัติเลยไหม หรือว่าต้องรอแอดมินก่อน ถ้ากลุ่มไหนแอดมินเขาต้องรอแอดมินอนุญาต เราไม่ต้องไปโพสต์ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเป็นกลุ่มส่วนตัว เขาจะไม่อนุญาตเราครับทำให้เสียเวลานะครับ ให้เราไปโพสต์ที่กลุ่มที่เขา อนุญาตทันทีเลย โพสต์ปุ๊บแสดงปั๊บเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน ถ้าเรามีคอนเทนต์โดนๆนะครับ คอนเทนต์ is king ก็เปรียบเสมือนเหยื่อที่ดีที่สุดที่เราเอาไป ไปล่อปลาในมหาสมุทรซึ่งมีอยู่หลายสายพันธุ์ ก็จะมาติดกับเหยื่อของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดึงดูดคนด้วยผู้คนด้วยคอนเทนต์ที่ดีนะครับ คอนเทนต์ที่ให้แล้วก็แบ่งปันช่วยเหลือ อ่ะ เรามาดูกัน โอเคเนาะ จากนั้นก็กดปุ่มโพสต์ได้เลยครับ กดปุ่มนี้ได้เลย โพสต์ คำเตือนนะครับ ในแต่ละวันห้ามโพสต์เกิน สี่ถึงห้า กลุ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเราโพสต์เกินนั้น เอ ไอ ของ Facebook ก็ก็จะบล็อกเรานะครับ แรกๆก็จะเตือนก็คือจะบล็อก ไม่ให้เราโพสต์หรือแสดงความคิดเห็นได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ ถ้ายังไม่เชื่อฟังอีกต่อไปก็จะ ล็อกบัญชีทำให้เราต้องแก้ไขบัญชี จะเกิดความยุ่งยาก แต่ผมก็ได้ อธิบายไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราโพสต์วิดีโอมันต้องใช้เวลารอนะครับ อ่ะ ลองใหม่ ไม่ต้องใช้วิดีโอ ไปคัดลอก คอนเทนต์มา คอนเทนต์ที่ผมทำให้ส่วนใหญ่เราไม่จำเป็นต้องโพสต์วิดีโอนะครับ เพราะมันจะไปดึงเพจขึ้นมาให้ทันทีเลยนะครับ อ่ะดูนะครับว่าตอนนี้มันจะดึงเพจขึ้นมาไหม เนี่ยมันจะดึงวิดีโอดึงเพจขึ้นมาทันทีเลย ลองโพสต์ดูว่าจะได้ไหม เห็นไหมครับ เอ ไอ ของ Facebook เขา ค่อนข้างจะเข้มงวดครับ ช่วงนี้ อ่า รายการสินค้านี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ เรากำลังตรวจสอบรายการสินค้าของคุณเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นไปตามกฎการขายของเรา เมื่อรายการสินค้าของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว รายการดังกล่าวจะปรากฏในกลุ่มของคุณ ถ้ามัน ไม่ทำให้คนอื่น เชื่อแบบ งมงายหรือหลอกหลอกลวง หรือเชื้อชวนที่มากเกินไป ระบบก็จะอนุญาตให้เราโพสต์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแคปชั่นนี้หรือคอนเทนต์นี้ จะโพสต์ได้ไหม เราไปกลุ่มต่อไปดีกว่าเนาะ อ่ะ หรือเราจะค้นคำว่ากลุ่ม หารายได้ มันมี keyword อยู่สองอันนะครับ กลุ่มหางานแล้วก็เว้นวรรคชื่อจังหวัด กลุ่มหารายได้ขึ้นมาเพียบเลยเห็นไหมครับ อ่ะกลุ่มเหล่านี้ เข้าไปเป็นสมาชิกได้เลยนะครับ ขอเข้าเป็นสมาชิกได้เลย กลุ่มงานออนไลน์นี้ก็มีสมาชิกอยู่ แปดจุดห้า หมื่น รายได้เสริมว่างงานเนี่ยสมาชิกเยอะมากครับ หนึ่งจุดสาม แสน กลุ่มหางานออนไลน์สมาชิก สองจุดหนึ่ง หมื่น ก็เข้าเป็นสมาชิกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ที่ผมโพสต์ไว้ อันนี้ผมก็โพสไว้ เราก็แชร์ออกไปแชร์ออกไปโดยที่ไม่ต้องคาดหวังนะครับ สร้างการรับรู้ก็พอ ทีนี้เราเราจะรู้ได้ไงว่ากลุ่มหางานต่างๆเนี่ยมันเยอะมาก ก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจนะครับ ใครที่ทำงานร่วมกับผอ.มานิตนะครับ ผมได้รวบรวมกลุ่มหางานไว้ให้เรียบร้อยนี่ครับเดี๋ยวผมกำลังทำหางานระยองโพสต์ได้ทันทีไหมโพสต์ได้ทันทีนะครับ อันไหนที่บอกว่าต้องรอแอดมินอนุญาตเนี่ย เราไม่ต้องโพสต์ก็ได้นะครับ เพราะบางครั้งเขาจะไม่อนุญาตทำให้เราเสียเวลานะครับ อีกอีกกลุ่มหนึ่งเมื่อสักครู่ที่เราโพสต์กันตรงนี้ก็คือกลุ่มหางานจุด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 ระยองใช่ไหมครับอืมเนี่ยผมก็ไปเอาลิงก์ของเขามาเอาลิงก์มา เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักโปรโมทมีตังค์ได้ใช้กันได้อย่างง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมไว้ให้ทั้งหมดนะครับ มีอยู่สามสิบกว่ากลุ่มเรามาดูกันว่าอนุญาตหรือยังกลุ่มนี้มี สี่จุดสอง หมื่น ก็น่าจะมีสักคนที่เห็นคอนเทนต์ของเรานะครับเห็นไหมครับ เราโพสต์ไปสองอัน ก็อนุญาตทั้งสองแล้วนี่ครับทีนี้ก็รอแต่คนเขามาคอมเมนต์นะครับ หรือเราจะเสริมว่าทำแล้ว ทุกคนมีรายได้จริงๆ ไม่หลอกลวงนะเราก็ส่งรายได้ไปให้เขาดู เราก็ส่งรายได้รายวันนะครับ รายได้เยอะๆ ไปให้เขาดู เขาเขาเขาจะได้สนใจ แล้วก็ enter เราก็ไปย้ำอีกว่า สมัครสมาชิกฟรี เป็นการไปกระตุ้นเขาอีกนะครับ ใส่รายได้เข้าเข้าไปอีก ในการโปรโมทแต่ละครั้งก็ให้ทำแบบนี้นะครับ เขียนคอนเทนต์ คัดลอกคอนเทนต์ที่ผมให้อ่ะ เอาไปวางได้เลย ส่วนที่สอง ใส่คอมเมนต์ ใส่คอมเมนต์เพื่อกระตุ้น ใส่คอมเมนต์เพื่อกระตุ้นนะครับ สักสองคอมเมนต์ หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอคนที่โชคดีเขาเข้ามาเห็น ง่ายไหมครับ อ่ะทีนี้เรายังพูดไม่จบเนาะ อ่าสำหรับกลุ่มหางาน อ่ากลุ่มหางานที่ผมกำลังรวบรวมให้อยู่นี้นะครับเนี่ยกลุ่มหางานเนี่ย อ่า ให้ทีมของผอ.มานิตนะครับ เข้าไป ที่ลิงก์นี้ได้เลย bit dot l y regis group all เดี๋ยวผมจะเอา ลิงก์นี้ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ bit dot l y regis group all ลองดูนะครับว่า เข้าเข้าได้ไหม bit dot l y เป็นลิงก์สั้นนะครับ regis ก็คือลงทะเบียนจำง่ายๆ group ก็คือกลุ่ม all ก็คือทั้งหมดที่ผมได้เลือกไว้ให้แล้ว มา มาแล้ว สมมุติเราอยากจะเข้ากลุ่มหางานระยองก็ง่ายๆ ก็แค่กดเข้าไปครับ แล้วก็คลิก กลุ่มหางานระยองก็จะเปิดขึ้นมาทันทีง่ายไหมครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะมีเพื่อนที่ต้องการหางานเหมือนกับเราก็ง่ายมากๆนะครับ ก็เอาเมาส์ไปกดที่คำว่าสมาชิก ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะว่า member กดเข้าไปครับ แล้วเราก็ค่อยๆไปเพิ่มเพื่อนที่มีความสนใจเหมือนกับเรานะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเขามาหางานหรือ เขามาหาตัวแทนเพื่อไปทำธุรกิจของเขาตอนนี้ผมจะลองเพิ่มเพื่อนดูนะครับเนี่ยก็แค่กดเพิ่มเพิ่มเป็นเพื่อน เพิ่มเป็นเพื่อน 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 ให้เราเพิ่มเพื่อนให้ได้เยอะที่สุด ให้เต็ม ห้าพัน นะครับ แล้วเวลาเราทำอะไรโพสอะไรก็จะมีคนเห็นเราเยอะนะครับ หรือเราจะมี connection เยอะๆ เพิ่มไปเลยครับ เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเราก็เพิ่มไปเลย เพิ่มไป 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 อ่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มไปแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไร เดี๋ยวเขาจะรับเราเป็นเพื่อนเองนะครับ เพราะทุกคนก็อยากจะมีเพื่อน คลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ต่อนักโปรโมทแอป Affiliate E-commerce ของแพลตฟอร์มมีตังนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเป็น เอ ดี มีรายได้ All Sale หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเร็วๆเลยนะครับ สวัสดีครับ